ลักษณะของเรือแบบนี้ก็ ตัวหัวเรือก็จะเป็นห้องพักนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นพื้นเรียบตลอดเลยนะครับ แล้วก็ต้องดูระดับน้ำนะครับ ในการที่จะขนย้ายทุกครั้งอันนี้มันบอก Port of Thailand นะครับ น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับเพื่อนๆ RTG 3 ตัว แกนทรีเครนอีก 2 ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาขึ้นก็ต้องมีวิศวกรนะครับ ควบคุมอยู่ แต่ว่าพื้นเรือนี่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะเลยนะครับ ขออภัยนะครับ ภาพไม่ค่อยชัดอยู่ไกล เดี๋ยวไว้เจอกันรอบหน้าฮะมีลำไหนหรือว่าเรือประเภทไหนเข้ามาต่อ มาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ